สวัสดีครับ วันนี้ก็หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเออ คุณวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยเนี่ยหายไปเสียหลายวัน ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ไหนอย่างไรหรือเปล่า ฉะนั้นวันนี้ผมวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยและดรวิโชติวันโนนะครับ
ครับ
ก็มาพบกับท่านในรายการ เล่าสู่กันฟัง
ครับก็เป็นห่วงว่าเห็นท่านหายไปนาน
เช่นเคย ครับทีนี้การที่
มีระหว่างที่หายไปมีอะไรมาเล่าสู่ฟังไหมครับ
ที่ห่างหายไปนานก็สืบเนื่องจากเหตุผลอยู่สองประการครับอันนี้ไม่ใช่มาแก้ตัวอะไรนะ
อืม
ประการแรกก็การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผมหรือเป็นใครก็ตาม มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าปฏิเสธไม่ได้เพราะว่า พวกเราถูกปลูกฝังมาให้มีจิตวิญญาณที่จะต้องเป็นผู้แทน
อยู่ในสายเลือด
ไม่ว่าจะ
มีสถานะเป็นผู้แทนหรือไม่ในขณะนั้น
มีสถานะการเป็นผู้แทนอยู่ในสภา
ก็ทุกคน
หรือว่าเขายุบสภาไปแล้ว
ก็ประชาชนเขาถือว่าเป็นผู้แทนเขาเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องมาหามา ปรึกษา
ฉะนั้นประชาชนเขาจะมีความรู้สึกว่าเราคือผู้แทนของเขา
แน่นอน
ฉะนั้นงานศพงานบวชงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่เนี่ยปฏิเสธไม่ได้
ท่านผมผมนึกขึ้นมานะคืออย่างนี้นะเขาบอกว่า ประเทศเราเนี่ยตั้งชื่อคำว่าผู้แทนดีมากๆเลยนะ
ครับ
เพราะปกติเขาชื่อชื่อเต็มๆเขาคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการปฏิบัติการทำหน้าที่นี่คือผู้แทน
ผู้แทนปวงชนชาวไทย
อ่าเพราะประชาชนเขาจะเรียกนี่คือผู้แทนผู้แทนผู้แทน
ครับ ฉะนั้นที่ห่างหายไปเหตุผลที่หนึ่งก็งานศพงานบวชงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่ถ้าเฉพาะในกรุงเทพ ก็สามารถที่จะมาร่วมรายการเล่าสู่กันฟังได้
ใช่
แต่มีหลายๆงานบางครั้งก็ต้องไปต่างจังหวัด บางครั้งก็กรุงเทพแต่ตรงกับเวลาออกอากาศ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อ สี่ห้า วันมานี้
ครับ
ผมก็ได้ไปศึกษาดูงานในประเทศศรีลังกา
อ๋อแล้วมีใครเจอใครเหาะเกินลงกาไหม
นะครับ <laughs> ไม่มีใครเหาะเกินลงกา
ไม่มี
แต่จริงๆแล้วก็คือผมเป็นนักศึกษาอยู่ตอนนี้นะครับอยู่สถาบันพระปกเกล้า
อ๋อ
แล้วก็ทางสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย ได้ นำนักศึกษาไปศึกษาดูงานในประเทศฟิลิปปินส์
ใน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 โปรแกรมนะฮะโครงการอะไรฮะเพราะเขามีหลายโครงการเนี่ย
มันเป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูง
อ๋อหลักสูตร
เพื่อการปรองดองหรือเพื่ออย่าเรียกว่าเพื่อการปรองดองเขาเรียกชื่อมันว่าหลักประกาศนียบัตรชั้นสูง ของหลักสูตรเสริมสร้างสังคมสันติสุข
โอเค
มันก็ครอบคลุมทั้งหมด
ครอบคลุมครอบคลุม
แล้วก็ไปดูงานในประเทศฟิลิปปินส์ดูงานในประเทศศรีลังกานะครับบางรุ่นก็ไปดูงานในประเทศอิหร่านในประเทศตุรกีในประเทศอินโดนีเซียคือไปดูในประเทศที่มีความขัดแย้ง ว่าเราจะนำพาเราจะพอจะเอาตรงไหนมาเป็นแบบอย่างเพื่อจะสร้างสังคมให้เกิดความสันติสุข เพราะความขัดแย้งเนี่ยในหลายๆประเทศก็นำไปสู่สงครามกลางเมือง
หลักสูตรนี้นานไหมฮะ
หลักสูตรนี้ก็เรียนประมาณเก้าเดือน
ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเรียนเป็นพวกไหนครับ
เป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการเป็นประธานบริษัทเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ สังคมพหุนิยม
อ่าครับเป็นผู้บริหารสื่อ
<laughs> ครับ
วิทยุโทรทัศน์
หลากหลาย
ครับหลากหลาย แต่ที่สำคัญมันก็คือว่า วันนี้ ประชาชนหรือพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะอคติ อย่าเรียกว่าอคติเลยค่อนข้างจะไม่สบายใจกับสถาบันที่ผมไปเรียนเนี่ยที่เรียกว่าสถาบันพระปกเกล้า หลายคนก็บอกว่าแม่พี่วิภูแถลงไม่น่าไปเรียนเลยสถาบันเนี้ย
อืม
ความรู้สึกเหล่านี้มันเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุไม่มีผลนะ
ครับ
มันมีเหตุผล นั่นก็สืบเนื่องจากเคยมีผู้นำองค์กรของสถาบันเนี่ย
ครับ
ไปฝักใฝ่ทางการเมือง พอฝักใฝ่ทางการเมืองเนี่ยทำให้ประชาชนเกิดความรู้สึกว่า
ครับ
สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยไม่มีความเป็นกลาง
อืม
จริงๆแล้วสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยอยู่ภายใต้การบริหารของรัฐสภา
ครับ
เป็นสถาบันที่เขามุ่งที่จะสร้าง ให้เกิดประชาธิปไตยให้องค์ความรู้ในเรื่องของระบบประชาธิปไตย
ครับ ครับ
นี่คือ จุดมุ่งหมาย
ครับ
ของรัฐสภา
มีประธานรัฐสภาเป็นประธาน
มีประธานรัฐสภาเป็นประธาน
ครับ
แต่ปรากฏว่าบางครั้งบางโอกาสหรือ บางการเวลาเนี่ยผู้นำองค์กรของสถาบันเนี่ยอาจจะไปเลือกฝักเลือกฝ่าย ไปฝักฝ่ายทางการเมือง
เพราะเรา
ทำให้ภาพพจน์มันเสียหายทำให้เขาเรียกว่า เสียความศรัทธาจากประชาชนไป
เราก็ต้องดูว่าสถาบันเขามีหน้าที่อะไรเป็นหลักนะ
นะ ฉะนั้นตรงนี้ผมเองเมื่อเข้าไปอยู่ในสถาบันพระปกเกล้าเลยนะครับ ก็อยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าผมไม่ ผมไม่รอ ไม่รีรอที่จะไม่แสดงความคิดเห็นในเรื่องเหล่านี้
ที่จะ ครับ ครับ
กับผู้บริหารหลักสูตร
ครับ
ว่าต่อไปนี้ผมจะกราบวิงวอนอยากให้ผู้นำขององค์กรเนี่ย
ครับ
ไปแสดงออกในเรื่องการฝักใฝ่ทางการเมืองกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพราะจะทำให้มันเสื่อมเสียไปถึงสถาบัน
อืม ครับ ถ้าว่าโดยหลักวิชาการไปเลยก็คงไม่เป็นไร
เพราะว่าจริงๆแล้ว ครับคุณจะมีรสนิยมทางการเมืองแบบไหนถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพ
ถูกต้อง
แต่อย่าเอารสนิยมทางการเมืองของตัวเองเนี่ยไปแสดงออกในขณะที่ตัวเองดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำองค์กร
ครับ
มันจะเกิดความเสียหาย
อันนั้นก็ไม่ถูกครับ
ครับก็เหมือนอาจารย์ในมหาลัยที่แสดงออกว่าอยู่ข้างหนึ่งข้างใดนี่ก็เช่นเดียวกัน
ทำให้เกิด ครับ ครับ
ทำให้เสียสถาบัน มหาวิทยาลัย
เพราะฉะนั้นอาจารย์มหาลัยก็ควรจะยืนอยู่ในหลัก
คุณจะชอบหรือไม่ชอบใครผมไม่ว่านั่นเป็นสิทธิเสรีภาพในระบบประชาธิปไตยแต่คุณอย่าเอาความชอบและไม่ชอบใครเนี่ย
ถูก ครับ
ไปแสดงออกในลักษณะที่ขณะที่คุณกำลังเป็นอธิการบดีกำลังเป็นคณะบดี
อืม อืม
เพราะว่าเท่ากับว่าคุณฝักใฝ่ทางการเมืองแล้วประชาชนก็จะมีความเสื่อมศรัทธาไม่ใช่เฉพาะแต่ตัวคุณมันไปรวมเอาสถาบันด้วยพอไปรวมเอาสถาบันด้วยเนี่ยทำให้คนดีๆในสถาบันเนี่ยพลอยเสื่อมเสียไปด้วย
อืม ครับ อืม ครับ
นี่คือปัญหาครับพระรูปเดียวมีวัดปฏิบัติไม่ดี
ครับ อืม
แต่ทำให้วัดมันเสื่อมเสียไปด้วย
ปลาเน่าในข้องเดียวกัน
นะ ฉะนั้นพี่น้องเราส่วนหนึ่งแยกไม่ออกระหว่างวัดกับพระในวัดแยกไม่ออกระหว่างมหาลัยกับอาจารย์บางคนในมหาวิทยาลัยหรืออธิการบางคนในมหาวิทยาลัย
ครับ
แยกไม่ออกระหว่างสถาบันพระปกเกล้ากับผู้นำองค์กรในสถาบันพระปกเกล้าบางคนที่ฝักใฝ่ทางการเมือง
ใช่
ตรงนี้ผมก็ได้แสดงออก ต่อหน้าผู้อำนวยการหลักสูตรต่อหน้าเพื่อนมิตรผมไม่อยากให้สถาบันเหล่านี้ไม่ว่าสถาบันการศึกษาสถาบันพระปกเกล้าสถาบันที่เป็นเป็นที่อะไรล่ะ เป็นที่พึ่งหวังของประชาชนในทางสติปัญญาเนี่ย ต้อง
โดยเฉพาะในด้านส่งเสริมการประชาธิปไตย
ต้องดำรงอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าไม่ฝักใฝ่คุณมีสิทธิ์ที่จะมีรสนิยมทางการเมืองนิยมพรรคนั้นไม่นิยมพรรคนี้นี่ว่าไม่เป็นไร
ครับ อ่า ครับ
แต่อย่าเอาตัวตนขณะดำรงตำแหน่งไปแสดงออก
ครับ
บนเวทีทางการเมือง
ครับ
ที่มันเป็นกลุ่มการเมือง ฉะนั้นถ้าคุณออกมาแสดงความคิดเห็นเขาก็ชี้หน้าทันทีเลยโอ้คุณก็ต้องพูดอย่างนี้ดิเพราะคุณเคยยืนเวทีนั้นมาก่อน
ครับ อืม ครับ
โอ้อะไรเหล่านี้เป็นต้นฉะนั้นสถาบันพระปกเกล้าผมจึงอยากจะกราบเรียนว่า ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจเป็นสถาบันที่มีความต้องการมีเป้าหมายที่ชัดเจนเพื่อที่จะสร้างองค์ความรู้เรื่องประชาธิปไตย
ครับ
ฉะนั้น <coughs> ถ้าหากว่ามีใครบางคนไปเลือกฝักเลือกฝ่ายทางการเมืองก็ไม่ใช่ เรื่องของสถาบันแต่เป็นความไม่เหมาะสมของบุคคลเท่านั้นเอง
สถาบัน เป็นเรื่องของบุคคลไป
ผมไปศรีลังกาเที่ยวนี้เนี่ย
อ่า
ท่านดรวันโนครับ ประเทศศรีลังกาเนี่ยเป็นประเทศที่ล้าหลังกว่าเรา
<laughs> ครับ
แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมมากนะ
ฮะ
ประเทศศรีลังกาเขามีปัญหาทางการเมืองเหมือนกัน
มานานแล้วครับ
แต่เขาใช้การเมืองแก้ปัญหาการเมือง
ถูกต้องเขารบราฆ่าฟันกันเยอะนะ
อ่าเขาแต่เขาใช้การเมืองแก้ปัญหาการเมือง
ครับ
<coughs> ประธานาธิบดีคนที่แล้วชื่อราชปักษา
แน่นอน
เมื่อประชาชน ไม่ไว้วางใจ ประชาชนเสื่อมศรัทธา
ครับ
ประชาชนก็เลือกตั้ง
ครับ
ก็เลือก พรรคฝ่ายค้าน
ครับ
ไปเป็นประธานาธิบดีอยู่
ฮะ
ทุกวันนี้
ครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้นะผมไปดูงานไปดูที่กระทรวงกลาโหม
ฮะ ครับ
ไป เอ็น จี โอ ในศรีลังกา เขาบอกว่า เออมันประธานาธิบดีที่แพ้การเลือกตั้งเนี่ยเคยนะ
อืม
ที่มาชักชวน ผู้นำเหล่าทัพ
ครับ
เมื่อเขาแพ้การเลือกตั้ง
ฮะ
ให้
มายึดอำนาจ
ให้ยึดอำนาจ
อืม
แต่ ผู้นำเหล่าทัพของศรีลังกา
ครับ
ไม่เอาด้วยนะครับ
ฮะ
เขาอยากให้การเมืองแก้ปัญหาด้วย
ถูกต้อง
การเมือง
อืม
ฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่าน่าศึกษานะประเทศอินเดียซึ่งมีประชากร พันล้าน ประเทศศรีลังกาประชากรยี่สิบล้านเป็นประเทศที่ล้าหลังกว่าเราโดยเฉพาะศรีลังกา
แสดงว่าแสดงว่าใน
แต่เขาไม่เคยมี
แสดงว่าในทางการเมืองในศรีลังกาเขาก้าวหน้ากว่าเรา
การ การใช้วิธีการนอกระบอบประชาธิปไตยกับประเทศของเขา
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าศรีลังกาเขาจะมีความก้าวหน้าในทางประชาธิปไตยมากกว่าเรา
โอ้มากครับ
คือเขามีการเลือก
ใช่ครับ
นะมีการเลือกตั้งสม่ำเสมอ
ครับ
แล้วรัฐบาลมาจากประชาชนแล้วก็ปัญหาใดที่มันเป็นเรื่องการเมืองก็แก้โดยการเมือง
แต่ท่วงทำนองของผู้นำประเทศของเขาอาจจะมีลักษณะเผด็จการไปบ้าง แต่มาจากเลือกตั้งแต่ประชาชนเมื่อเห็นว่าผู้นำประเทศของเขามีพฤติการที่
เพื่อประโยชน์โดยส่วนรวม
ประโยชน์ส่วนตัวเขาก็จะเปลี่ยนแปลงทันทีเมื่อมีการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
นี่มันเป็นอย่างนี้
เพราะฉะนั้นคนที่มาใช้อำนาจสาธารณะเนี่ย คือ public power นะ
ครับ
ก็จะต้องทำเพื่อประโยชน์โดยส่วนรวมโดยเฉพาะผู้ที่มาจากประชาชน
ครับ
ถ้าหากว่าคราวนี้ทำดีคราวคราวหน้าเขาก็เลือก
ตรงนี้แหละคือ
คราวนี้ถ้าไม่ดีเขาก็ไม่เลือก
ตรงนี้แหละคือความงดงามของระบบประชาธิปไตยแต่ของเรามันเกิดถูกตัดตอนเสียทุกคราไปพอประชาธิปไตยทำท่าจะมั่นคงอะไรเนี่ยมันมีสิ่ง
อ่า อืม
ตัวแปรที่นอกระบบประชาธิปไตยเนี่ยเข้ามาแปรเปลี่ยนได้ทุกที
อันนี้ที่อาจารย์ดรลิขิตเขาบอกว่ามันเป็นวงจรอุบาท
ครับแต่คนที่พูดไว้ดีมากผมชื่นชมและยินดีเอามาพูดในรายการอยู่บ่อยเหมือนกัน
ครับ
นั่นก็คือศาสตราจารย์ดร สุชาติอ่ะไม่ใช่ อะไรนะชื่อ อ
คนไหน
ของของจุฬาลงกรณ์ สุรชาติบำรุงสุข
มีสุรชาติบำรุงสุขครับ
ดรสุรชาติบำรุงสุขบอกว่าประเทศของเราเนี่ยเมื่อไรก็ตามที่มันเกิด เหมือนกับว่าเป็นเกิดทางตันทางการเมืองเนี่ย
ครับ
มันต้องแก้ปัญหาโดยวิธีการ
ทางการเมือง
ที่เป็นครรลองของระบบประชาธิปไตยเท่านั้น
ถูกต้อง
เช่นการยุบสภา
อ้าว
การลาออกของฝ่ายบริหาร
อ่า
จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นั่นคือความคิดเห็นของศาสตราจารย์ดรสุรชาติบำรุงสุขบอกว่าเมื่อเกิดปัญหาทางการเมืองขึ้นในประเทศที่ปกครองในระบบประชาธิปไตย
อ้าว ครับ
ก็ให้ใช้ครรลองของระบบประชาธิปไตยในการแก้ปัญหา
ถูกต้องเป็นวิธีทางที่ถูกแล้วแล้วก็ตอนสมัยเรียนด้วยกันที่นิวยอร์กนะ
ครับ
ก็ได้พูดคุยกันอยู่เสมอกับท่านดรสุชาติสุรชาตินะ
อ๋อสุรชาติบำรุงสุข
สุรชาติอ่าเขาก็มีแนวความคิดในทางประชาธิปไตยมาโดยตลอด
ครับ
แล้วก็เป็นบุคคลที่น่าชื่นชมนะเป็นนักต่อสู้มาโดยตลอดปีหนึ่งหกปีหนึ่งเก้าเนี่ย
อ้าวครับ ครับ
เขาเป็นปีหนึ่งเก้าผลิตผลปีหนึ่งเก้าผมผลิตผลปีปีหนึ่งหก
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องปัญหาทางการเมืองก็ให้แก้ในทางการเมือง
ครับเนี่ยลักษณะของนักวิชาการแบบศาสตราจารย์ดรสุรชาติเนี่ยมัน
ครับ
มันมันมันน่าเคารพ
บอกชัดเจน
เมื่อออกมาแสดงความคิดเห็นก็เป็นการให้สติ
ครับ
กับสังคม
ครับ
เพราะไม่เคยแสดงตัวตนอยู่บนเวทีของกลุ่มการเมืองใด
อ่า
แต่ใช้สติปัญญาใช้ความรู้ทางวิชาการใช้หลักการมาเตือนสติมาให้สติกับสังคมถ้าอาจารย์หรือนักวิชาการในมหาวิทยาลัยเนี่ย ได้มีพฤติกรรมแบบเดียวกับ ศาสตราจารย์ดรสุรชาติเนี่ยมันจะเป็นคุณกับประเทศ
คือเวลามองอย่างท่านดรสุรชาติเขามองเขามองปัญหาเมืองไทยเหมือนกันนะ
ครับก็มองเมืองไทย
ผมเคย ผมเคยได้คุยกันอยู่เสมอก็คือเรื่องกรณีของการที่เขาบอกว่ามันมีชนชั้นนำกลุ่มเล็กๆเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นชนชั้นนำทางราชการชนชั้นนำทางทหารชนชั้นนำทาง ทางเอกชนร่วมมือกัน
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะเอาอำนาจนี้ไว้กับตน โดยปกติเนี่ยเวลามาเลือกตั้งมักจะไปไม่ได้เขาก็พยายามหาทางที่จะเอาอำนาจนั้นกลับไป
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือว่ากรณีวิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นในตัวของมันเองอย่างอาจารย์ดรลิขิตบอกว่าคราวที่แล้วเป็นการสร้างขึ้นมา
ครับ อืม
เพื่อที่จะมา หาทางในการที่จะมากุมอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจนั้นต่อ ดรสุรชาติถึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ ถ้าจะแก้ไขปัญหาทางด้านการการเมืองนั้นต้องแก้โดยการเมือง
ฉะนั้นพอดรวิโชติพูดอย่างนี้ผมนึกถึงคำกล่าวของ กรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบันเนี่ยท่านบอกว่าต้องพยายามร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ไม่ให้กลับไปสู่บรรยากาศของวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาพูดง่ายๆว่า
มันไม่ <laughs>
ไอ้เพราะรัฐธรรมนูญมันจึงเกิดบรรยากาศยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา
เพราะรถ
ผมว่าเขารู้ไม่จริงแล้วไม่ได้มองปัญหาแบบโยนิโสมนสิการแล้ว
ผมเห็นด้วยเห็นด้วยกับท่าน
ไม่ใช่มันเกิดปัญหาเพราะรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยห้าสิบวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมน่ะ
ครับ
ทีนี้คุณไปอธิบายความประชาชนสับสนประชาชนบางคนก็เชื่อ เพราะบุคคลบางคนเนี่ยค่อนข้างจะ
ฮ่า
มันสอดรับกับความเชื่อของบุคคลบางคน
ที่มีอยู่แล้ว
ที่มีอยู่แล้ว ก็เลยบอกว่าเออจริง ฉะนั้นพอพูดแบบนี้บ่อยๆเนี่ยพอไปทำโพลเนี่ยผลโพลจึงออกมาค่อนข้างจะ พิเรนหน่อย
ครับ
ผมยังเคยถามอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์เลย
ครับ
มันถามอาจารย์มันทำไมโพลนิด้ามันออกมาแบบนี้อาจารย์บอกว่ามันเคารพหลักวิชาการนะ
ครับ
เนี่ยนิด้าไม่เคยไม่เคารพหลักวิชาการผมก็เข้าใจอาจารย์ก็นะ
อ่า อืม
แต่ถึงจะเคารพหลักวิชาการยังไงก็มันสังคมชี้นำเขายังไงมันมีลักษณะการโฆษณาชวนเชื่ออยู่ในในสังคมไทยนะ
ผมถามนิดนึงนะเอ่อผมไม่ได้ว่าท่านดรสมบัตินะ
<coughs> ไม่ไม่อาจารย์พูดในเชิงหลักการครับ
แต่ผมก็พูดว่าหลักการเนี่ยในเชิงวิชาการเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเอาไปใช้ยังไงด้วย
อืม
คือวิชาการมันมีแต่ว่าจะเอามาใช้กลางๆหรือจะใช้แบบไหนอ่ะ
แต่ผมว่า แต่ในโพลเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับดรวิโชติครับ
วิชาการมันมี ครับ
คนเวลามันตอบคำถามใน questionnaire หรือในแบบสอบถามเนี่ย
ครับ
ถ้าในสมองของเขามันถูกครอบงำโดยการโฆษณาชวนเชื่อเนี่ย
บางอย่างฮะ
โพลมันก็จะออกมาในลักษณะที่เขาถูกครอบงำ
หรือว่าถ้าถามนำไปบางอย่างเนี่ยนะครับถามคลุมเครือหรือถามนำไปบางอย่างก็ได้คำตอบอีกอย่างหนึ่ง
นะ นะ ครับ
เขาบอกว่ามีผมเคยเรียนท่าน
ครับ
<laughs> ว่าการโกหกมีสามระดับ อันหนึ่งคือ โกหก อันที่สองคือโกหกมากกว่าอันที่สามโกหกโดยสถิติ
ครับ
เขาเรียกกันแดมไลน์
ฉะนั้นไอ้วิชาการวิชาการน้ำโพเนี่ยถูกต้อง แต่ว่าคนเนี่ยมันถูกครอบงำยกตัวอย่างผมในสมัยที่ยังเป็นเด็กๆนะ
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยการโฆษณาผงซักฟอกมีอยู่ยี่ห้อหนึ่ง เช้าสายบ่ายเย็นน่ะคือยี่ห้อแฟบ
ทุกวัน ครับ
ถ้าผงซักฟอกต้องแฟบแฟบคือความสะอาดความสะอาดคือแฟบว่างั้นนะ
อืม
ผมบางทีเนี่ยมันเข้าไปในสมองจนกระทั่งว่าไปที่ร้านขายของชำบอกว่าซื้อแฟบยี่ห้อบรีซสักกล่องดิ
อืม
โอ้โหผมเขาโฆษณาจนกระทั่งว่าแฟบกับผงซักฟอกคือเรื่องเดียวกันนะ
แล้วก็มีแฟซ่า
นะ
แฟซ่าซาผม
เฟซ่าก็เหมือนกัน
ซาผมไปซื้อชมพู
<laughs> ใช่ใช่
ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ว่าซื้อแฟซ่าหน่อย
ครับ
ครับ
ฉะนั้นจึงอยากเรียนไปทางรายการว่าบางครั้งโพลมันถูกหลักแต่ว่าวันนี้บ้านเมืองของเรามันเกิดลักษณะเขาเรียกว่าการโฆษณาชวนเชื่อมันสูงเหลือเกินเหมือนการโฆษณาสินค้า
ครับ มาก มาก
มันกล่อมเกลาจนกระทั่งว่าบางคนเนี่ยโอ้มันเคลิ้มไปเลยนะ
มาก มาก
เชื่อโฆษณาไปหมดฉะนั้นวันนี้ผมจึงถือว่า
มาก ครับ
เห็นอะไรก็ตามได้ยินอะไรก็ตาม
ต้องมีโยนิโส
ต้องสงสัยให้มากขึ้นต้องสงสัยให้มากขึ้น
<laughs> ครับ
และต้องมองด้วยโยนิโสมนสิการอาจารย์ครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่จะคุยอ อยู่สองสามเรื่อง
ครับ
นั่นก็คือเรื่องแรก
ที่จะมาเล่าสู่กันฟังท่านอาจารย์คณิน
คณิน ก็หมายถึงคณินบุญสุวรรณ
<laughs> บุญสุวรรณครับ
ยกเจ็ดข้อจำเป็นต้องมีศาลรัฐธรรมนูญอยู่หรือไม่
หรือไม่
ท่านถามสังคมว่า
ควรมีไม่ควรมี
สมควรมีศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่สมควรมี นี่ท่านถามอย่างนี้
ครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
ถ้าถามอาจารย์อาจารย์คิดว่าสมควรมีไหม
<laughs> ในทัศนะผมนะครับถ้าดูจากประวัติศาสตร์ของศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่เกิดขึ้นมาแล้วก็ทำหน้าที่ที่ผ่านขึ้นมานี่นะ
ครับ
ผมทัศนะผมคิดว่าไม่ควรจะมีศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
จะมีอย่างมากก็ให้เป็นตุลาการ
ครับ
นะครับตุลาการรัฐธรรมนูญเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ย ทำหน้าที่หลายอย่างที่มันคร่อมเลน
คล่อมเลน
คร่อมเลนก็หมายความว่า
โอกาสเกิดอุบัติเหตุสูง เพื่อนจะแซงก็ไม่ได้จะสวนก็มีปัญหา
<laughs> คือ คือโดยปกตินะครับเขาก็หน้าที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะให้มาดูว่าร่างรัฐธรรมนูญพรบที่ทำขึ้นมานั้นเนี่ย
ครับ
ทานโทษครับกฎหมายพระราชบัญญัติที่ร่างขึ้นมานั้นเนี่ย มันขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าโดยหลักนะ
ครับ
ถ้ามันขัดก็ถือว่าก็ก็ใช้ไม่ได้
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอำนาจในการที่จะบัญญัติกฎหมายเนี่ยก็ต้องตัวแทนของประชาชนก็คือรัฐสภานั่นแหละ
ครับ
เมื่อรัฐสภาเนี่ย ร่างกฎหมายเสร็จแล้วเนี่ยก็สิ้นสุดแล้ว ก็เหลือแต่ว่าจะนำทูลเกล้าอย่างตามมาตราสามไงที่ท่าน
ครับ
ที่บอกว่าอะไรครับประเทศไทยปกครองโดย
ระบอบประชาธิปไตย
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
แล้วก็พระองค์ทรงใช้อำนาจผ่าน นะสามองค์กรก็คือผ่านรัฐสภาผ่าน ผ่านคณะรัฐมนตรีแล้วก็ผ่านศาล
ครับ
นะไม่ต้องมีองค์กรอื่นมาคั่น แต่เดี๋ยวนี้มีศาลรัฐธรรมนูญมาคั่นอีกพอร่างบางร่างเนี่ยร่างขึ้นมาแล้วเนี่ย ผ่านสภามาแล้วศาลรัฐธรรมนูญบอกกันนี้ไม่ได้
ถ้าในเชิงหลักการอาจารย์คณินพูดไว้ดีมาก
ไปไม่ได้ ครับ
ก็หมายความว่าศาลรัฐธรรมนูญเหมือนมาขวางกั้นระหว่างรัฐสภากับพระมหากษัตริย์
ถูกต้อง
อาจารย์คณินใช้คำพูดเลยนี้เลยนะ
ชัดเจน
การมีศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกับ การมีสิ่งหนึ่งมาขวางกั้นระบบรัฐสภากับพระมหากษัตริย์
ถูกต้อง
เพราะพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจอธิปไตยฝ่ายนิติบัญญัติผ่านรัฐสภาแต่มันมีศาลรัฐธรรมนูญขวางกั้นอยู่
อำนาจ ผ่าน ครับ ครับ
รัฐสภาออกพรบแล้วผ่านไปแล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญเกิดตีความว่า
ครับ
เป็นพรบที่มิชอบ
ก็ยกเลิก
ก็เท่ากับว่าศาลรัฐธรรมนูญยังเหนือรัฐสภาที่มีหน้าที่ในการนิติบัญญัติเสียด้วยซ้ำไป
ก็ตกไป แสดงว่าเหนือตัวแทนของประชาชนที่เขามอบอำนาจมา
ครับ
ก็หมายความว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจเหนือประชาชน
ครับ
ท่านนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นอำนาจอย่างนี้เนี่ยจึงไม่ควรมียกตัวอย่างเช่นอำนาจในเรื่องของ <coughs> การที่รัฐบาลสมัยท่านนายกปู่นายกยิ่งลักษณ์บอกว่าต่อไปนี้จะมีโครงการรถไฟ
ครับ อืม
ความเร็วสูงมีโครงการ
ครับ
น้ำเจ็ดแสนล้าน
ครับสอง
นะครับ
สองล้านล้านตอนนั้นออกเป็นพรบ
ท่าน สองล้านออกมาแล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า
ครับ
ไม่ได้อย่าเพิ่งทำ
ครับ
นะให้ไปทำถนนฝุ่นเนี่ยให้เป็นถนนลาดยางให้หมดก่อน
ทำถนนลูกรังให้เสร็จ
ให้เสร็จ
แล้ววันนี้ถนนลูกรังเสร็จแล้วยังเห็นเขาคิดจะทำถนนรถไฟฟ้ากัน
ก็ ก็ <laughs> นโยบายของรัฐบาลเนี่ยที่ได้รับอาณัติจากประชาชนเนี่ยเขามีอำนาจสูงสุดอยู่แล้วตามหลักประชาธิปไตยแบ่งแยกอำนาจ
ความเร็วสูงกัน ครับ
จึงเป็นอำนาจโดยเขาเรียกว่า privilege ก็คือโดยเป็นอภิสิทธิ์เลยนะหมายว่าเป็นสิทธิโดยชอบ
ฉะนั้นในเชิงหลักการก็มีปัญหา
มีปัญหาเพราะคุณคร่อมเลนมา
เพราะเหมือนกับว่ามาขวางกั้นระหว่างรัฐสภากับพระมหากษัตริย์
แล้วก็ระหว่าง
ในเชิงเนื้อหาก็มีปัญหา
มาใช้อำนาจแทนประชาชน
เพราะการใช้อำนาจหลายครั้งที่ประชาชนคลางแคลงใจยกตัวอย่างเช่น
ครับ
นายกสมัครสุนทรเวช
อ่า
พ้นไปจากตำแหน่งนายกด้วยคำ พิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ
นั่น
ว่า
ว่า
ไปทำกับข้าว
ชิมไปบ่นไป
ชิมไปบ่นไปเนี่ย
อ่า
ผิดกฎหมาย
ซึ่งประเทศก็ต่างต่างประเทศก็ตกใจ
ไม่มีบัญญัติอยู่ในกฎหมาย
<laughs> ไม่มี
ก็ไปเปิดพจนานุกรม
ครับ
แล้ววินิจฉัยแต่ในกรณีเดียวกันตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบางคนไปสอนหนังสือในมหาวิทยาลัย
อ่า ได้รับประโยชน์
กลับไม่มีความผิด
ไม่มี
ตรงนี้ก็สร้างความคลางแคลงใจให้กับ ประชาชน
และอีกการหนึ่งในเรื่องการที่บอกว่ามาตราอะไรหกสิบแปดแล้วที่พบว่าถ้าหากว่าบุคคลใดเนี่ยจะทำการให้ได้มาซึ่งอำนาจ อาจไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยนี้หรือล้มล้างในระบอบประชาธิปไตยนี้กระทำไม่ได้เมื่อใครทราบเนี่ยนะครับให้แจ้งไปยังอัยการสูงสุด
ครับ อัยการ
นะครับแต่ว่า โดยปกติขั้นตอนต้องไปอย่างนั้นแต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่ต้องผ่านอัยการสูงสุดก็ได้
ครับ ครับ
<laughs> ฟ้องได้เลย
ตรงนี้ก็มีปัญหา
คือ มีปัญหา
เพราะจริงๆแล้วเมื่อเกิดการกระทำความผิดในลักษณะเหมือนกับที่อาจารย์ว่าเนี่ย
ครับ
ต้องยื่นต่อศาล
อัยการสูงสุดก่อนครับ
ต้องยื่นต่ออัยการสูงสุดเพื่อกลั่นกรองอีกชั้นชั้นหนึ่งก่อน
ดูว่ามีเหตุไหม
ว่า ใช่หรือไม่ใช่ผิดหรือไม่ผิด
ถึงจะเข้าสู่กระบวนการ
แล้วก็ ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
ด้วยลักษณะเช่นนี้
แต่ตรงนี้นิดนึงอาจารย์
ครับ
มันแปลกอีก
ครับ
พอคดีที่เกี่ยวข้องกับพรรค ประชาธิปัตย์
ครับ
สุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล
ครับ
เคยไปยื่นต่อศาล
ครับ
ในความผิดมาตรา หกสิบแปด ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
อ่ามันสองฉบับอยู่ที่ร่างมาเหมือนกันนะมาตรานี้เขียนมาเหมือนกันเลย
ครับ
พอไปยื่น ศาลบอกว่าไม่ได้ต้องไปผ่าน
อัยการสูงสุด
อัยการสูงสุดมาก่อน
แล้วพูดถึง
แต่พอต่อมาคดีที่เป็นความผิดของถูกพรรคเพื่อไทยถูกกล่าวหาว่ามีความผิด ยื่นได้ไม่ต้องไปผ่าน อัยการสูงสุดตรงนี้แหละคือความคลางแคลง
แล้ว แล้วก็เรื่องของประชาธิปัตย์เนี่ยในกรณีของการใช้งบประมาณที่มิชอบคราวนู้นนะครับ แล้วก็ยื่นมาถึงศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า ประธานกกตเนี่ย หลังจากสอบแล้วว่ามีความผิด <laughs> ยื่นมาแต่บอกว่ายื่นช้า นะก็ไม่รับ
ไม่รับ
แต่ว่าพรรคไทยรักไทยคราวนู้น นะครับประธานกกตก็ยื่น ยื่นช้า
สรุปแล้ว
แต่ศาลก็รับ
เนื้อหา นอกจากศาลรัฐธรรมนูญที่อาจารย์คณินบอกว่า มันในเชิงหลักการแล้ว พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติผ่านรัฐสภา
ไม่ ครับ
ไม่น่าจะมีอะไรมาขวางกั้นอยู่อีกพรบเมื่อผ่านรัฐสภาแล้ว
มาขวางกั้น ก็ต้องถึงพระองค์ท่าน
ต้อง
ทูลเกล้า
นำขึ้นทูลเกล้า
ต้องเป็นพระราชวินิจฉัยของพระองค์
แล้วเรื่องที่สองก็คือเรื่อง มาตราเจ็ด
ครับ
มีปัญหามากเรื่องมาตราเจ็ดในกรณีที่ไม่มีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ใช้ประเพณีการปกครอง
ครับ
แต่ต่อไปเนี้ยเขาไม่เอานะ
จะให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้พิจารณา
จะให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดเลย
ครับ
ก็เท่ากับว่าศาลรัฐธรรมนูญ
มีอำนาจสูงสุด
อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ
ใช่
อยู่เหนือรัฐธรรมนูญและสิ่งใดที่ไม่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาด
เป็นรัฐธรรมนูญเอง ก็แสดงว่าเนี่ยอยู่เหนือรัฐธรรมนูญ
ก็กลายเป็นศาลรัฐธรรมนูญที่อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ
ก็ศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นรัฐธรรมนูญเสียเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นโดยฟังก์ชันโดยโครงสร้างของอำนาจนะท่าน
ครับ
ก็คือว่าผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนด้วยก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้กำลังจะถูกออกแบบหรือว่าทำหน้าที่แต่เดิมนี่นะ
ครับ
ก็คือว่ามีอำนาจสูงสุด เหนือรัฐสภาเหนือรัฐบาล
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาเขาตัดสินใจมาแล้วผูกพันในทุกองค์กร
ครับ
แต่ว่าอำนาจที่เขามีนั้นเนี่ยมันไม่ได้ผูกพันกับประชาชนไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน ดังนั้นประชาชนเนี่ยไม่มีส่วนกับเขาเลย
ครับ
และที่มาของศาลรัฐธรรมนูญก็ส่วนใหญ่จะมาในลักษณะของมาอีกทางด้านหนึ่ง
ครับ
ไม่ได้มาจากประชาชน
นี่คือปัญหาครับเพราะว่า
ผมก็เลย
อาจารย์กนินชี้ให้เห็นสองอย่าง อย่างแรกก็คือในเชิงหลักการเพราะประเทศของเราใช้ check and balance นั่นคือตรวจสอบและก็ถ่วงดุล
ทวงดุล
อำนาจอธิปไตยก็อำนาจบริหารตุลาการและนิติบัญญัติแต่การมีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะเสียหลักการว่าด้วยเรื่องตรวจสอบและก็ถ่วงดุลฉะนั้นอาจารย์กนินจึงนำเสนอว่า
ใช่
ไม่สมควรมีศาลรัฐธรรมนูญต่อประธานมีชัยฤชุพันธ์
แล้วก็ถ้ามีก็เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไป
ครับก็ให้ไปอยู่ในศาล
ครับ
ยุติธรรมครับ อีกสักครู่ก็พบกับ ช่วงที่สองของรายการเล่าสู่กันฟังครับ
ครับ เวลาหมดเร็วนะ <laughs> ช่วงแรก